ถ้าหากวันนี้คุณเริ่มมีอาการเหมือนอาหารไม่ย่อย มีอาการจุก แน่นในท้อง ตรงนี้เป็นอาการเริ่มต้นที่อาจจะพัฒนาไปเป็นกรดไหลย้อนก็ได้ แต่อาการช่วงเวลานี้ที่เกิดขึ้นค่ะ เพียงแค่คุณปรับเปลี่ยนอาหารการกินนะคะ ทานผักบ้าง พักผ่อนบ้าง ดูแลระบบขับถ่ายให้เป็นปกติ อย่างน้อยอาการคุณก็จะสามารถดีขึ้นได้ ก่อนจะดูคลิปฝากกดถูกใจ ติดตามและแชร์ต่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เราจะได้มาพบกันอีกในคลิปต่อๆไป อย่าลืมแอดไลน์แล้วก็โทรมาปรึกษาก่อนที่จะซื้อ เพื่อที่ดิฉันจะได้ให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพของคุณ สัญญาณกรดไหลย้อน แต่ถ้าช่วงเวลาเริ่มต้นอย่างนี้มันจะพัฒนาไปเป็นอะไรอย่างไร ก็ทำให้คุณยังใช้วิถีชีวิตที่ยังไม่ถูกต้องนักนะคะ ก็ทำให้มันพัฒนาไปอีก step หนึ่ง อาจจะทำให้มีปัญหาระบบขับถ่ายจากเดิมที่เคยถ่ายทุกวันมาเป็น ถ่ายวันเว้นวัน สองวันถ่ายครั้ง มีเรอ มีผายลม ตรงนี้เป็นอาการของกรดไหลย้อนที่ปรากฏชัดเจนแล้วแหละนะคะ แล้วถ้าหากเลยไปจากตรงนี้ก็ยังไม่ได้รับการดูแลแล้วแล้วก็ อาการเพลีย แสบลิ้นปี่ หายใจได้ไม่สะดวกเท่าที่ควร นอนหลับได้ไม่ค่อยดี ก็อาจจะมีอาการเวียนศีรษะร่วมด้วยสำหรับในบางท่านนะคะ เป็นการพัฒนามาอีก step หนึ่ง และสุดท้ายค่ะ ที่จะพบกันก็คือ อาการกรดไหลย้อนเต็มอัตราศึกคือเต็มขั้นนั่นเอง เมื่อคุณมีปัญหาอาการกรดไหลย้อนเต็มขั้น ก็คือมีอาการนอนไม่หลับ อาจจะมีก้อนในท้อง คำว่าก้อนในที่นี้ก็คือเป็นของเสีย เป็นอุจจาระนั่นเอง หรือว่าอาจจะมีลมที่มันวิ่งไปวิ่งมา แล้วก็อาจจะมีเป็นเหมือนอาการแบบไม่มีลมเบ่ง เวลาไปเข้าห้องน้ำเนี่ยค่ะ มันก็จะเหมือนไม่มีลมเบ่ง คือขับถ่ายออกไม่ได้ ทั้งๆที่ปวด หรือบางทีคือของเสียเนี่ยมารออยู่ที่ปลายทวารหนักแล้ว แต่ว่ามันขับถ่ายไม่ออกนะคะ เนื่องจากปริมาณของเสียที่มันมาแออัดยัดเยียดกันณเวลาขณะนั้น ไม่มีอาการแน่นอยู่ในท้อง พอของเสียขับออกไม่ได้ ปัญหาที่ตามมาก็คืออาการสร้างพิษที่อยู่ในร่างกาย ส่งผลกระทบกับระบบการไหลเวียนโลหิต ถ้าหากคุณมีอาการเหล่านี้ วิธีการเบื้องต้นโดยหลักๆนะคะ ก็คือ หนึ่ง คือเอาพิษออก พิษในที่นี้ก็คือของเสียที่มันตกค้างอยู่ในร่างกาย ทำยังไงล่ะ ก็คือกินอาหารที่ดีมีประโยชน์ มีกากอาหารบ้าง ซึ่งบางทีแล้วการไม่ขับถ่ายเนี่ยค่ะ จะมีสองอย่างนะคะ ถ้าจะคุยกันไปแล้ว หนึ่งก็คือบางท่านเนี่ยไม่ค่อยได้ทานผักหรือผลไม้ทำให้ไม่มีกากใย อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งก็คือต้องเพิ่มกากใย แต่สำหรับในบางท่านค่ะ เป็นเพราะว่ามีไฟเบอร์ เยอะคือกินแต่ไฟเบอร์เยอะมาก จนกระทั่งมันแน่น เช่นบางท่านไปทานเม็ดแมงลักค่ะ แล้วก็ชงทานขณะที่มันยังไม่บานมากเนี่ยนะคะ แล้วก็ทานลงไป ขณะเดียวกันก็ทานผักผลไม้เยอะ แล้วก็ทานไฟเบอร์ชนิดทั้งละลายน้ำและไม่ละลายน้ำสารพัดสารเพที่เป็นใครบอกไฟเบอร์มาดีหมดเลยทาน เพราะฉะนั้นก็คือมันจะมีไฟเบอร์ที่ไปอัดแน่นกันเกินไป ทำให้ระบบขับถ่ายไม่สามารถถ่ายได้ก็เป็นอีกประการหนึ่ง เพราะฉะนั้นการที่คุณไม่ถ่ายเนี่ยนะคะ คงจะต้องดูว่าสาเหตุเนี่ยมาจากการที่ว่ามีไฟเบอร์เยอะ หรือเป็นเพราะว่าไม่มีไฟเบอร์เลย อันนี้ก็ต้องมาดูกันนะคะ หลังจากที่เอาพิษออกแล้วนะคะ วิธีที่สองก็คือใส่ของดีเข้าไปในร่างกาย ก็คือเลือกกินอาหารที่ดีมีประโยชน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารมื้อเช้านะคะ เป็นมื้อที่จำเป็น เป็นช่วงเวลาที่ร่างกายต้องการสารอาหารดีๆ ดังนั้นเพียงแค่คุณกินกาแฟแก้วหนึ่งขนมปังสองแผ่น ไข่ดาวหนึ่งลูกแค่นั้นไม่พอนะคะ ร่างกายต้องใช้พลังงานทั้งวันค่ะ แต่ว่าคุณกินอาหารที่มีสารอาหารไม่เพียงพอ ตรงนี้ก็จะช่วยให้กระบวนการฟื้นฟูของร่างกายเนี่ยไม่สามารถทำงานได้ดีเท่าที่ควร ต่อมาก็คือจะต้องแก้โดยการปรับระบบการย่อยให้เป็นปกติ เพราะการที่เราจะมีปัญหาในเรื่องของกรดไหลย้อนเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากเรื่องของ น้ำย่อยไม่สมบูรณ์ การที่น้ำย่อยไม่สมบูรณ์หรือว่ามันเจือจางเนี่ยค่ะ ก็มาจากยาปฏิชีวนะที่เรากิน หรือด้วยอายุที่เพิ่มมากขึ้น หรือด้วยความผิดปกติของร่างกายนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าหากว่าวันนี้คุณเริ่มมีปัญหาในเรื่องของกรดไหลย้อน ก็คงจะต้องหันมาดูในเรื่องของระบบการย่อยของร่างกาย โดยอาจจะหาโปรไบโอติกนะคะมาทานกัน โปรไบโอติกที่สามารถจะหามาทานนะคะ ก็มีทั้งชนิดจากอาหารธรรมชาติของเรา เช่น เป็นพวกกิมจิ หรือเป็นพวก เอ่อ ข้าวหมาก อืมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโปรไบโอติกอย่างดี แล้วก็ราคาไม่แพง แต่กินไปมากๆ ก็คงจะต้องระวังเรื่องของเบาหวานด้วยนะคะ เพราะว่ามันก็มีรสหวานอยู่ด้วยเหมือนกัน บางคนกินข้าวหมากกินเสร็จแล้วเมาเลยค่ะนะคะ เป็นเพราะว่ามันมีแอลกอฮอล์อยู่ในนั้นด้วยค่ะ ก็ต้องระวังนิดนึง หรือไม่อีกทีนึงนะคะ คุณก็อาจจะหาโปรไบโอติกชนิดที่เป็นสำเร็จรูปที่เรียกกันว่าโพลิทัก ซึ่งโพลิทักนี่เองนะคะ จะเป็นโปรไบโอติกชนิดเข้มข้น แล้วก็มีการเคลือบด้วยสารพิเศษ เพื่อที่จะ ไม่ให้เขาไปแตกตัวก่อนที่จะถึงกระเพาะอาหาร ในขณะเดียวกันก็มีปริมาณของแบคทีเรียตัวดีในปริมาณที่สูงมากสามารถที่จะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายให้กลับมาสมบูรณ์ได้เหมือนเดิม การดูแลปัญหากรดไหลย้อนต่อมาก็คือต้องออกกำลังกายบ้างค่ะ ดังนั้นการที่บางครั้งคุณมีอาการเพลียเหนื่อยไม่มีแรง สิ่งที่จะต้องทำนะคะ ก็ออกกำลังกายบ้างเพื่อที่จะให้ร่างกายเขาได้รับออกซิเจน แล้วก็ช่วยให้กล้ามเนื้อเนี่ยนะคะ ได้มีการออกกำลังกันบ้าง ยืดเหยียดกล้ามเนื้อบ้าง ก็จะช่วยเรียกพลังชีวิตกลับคืนมาได้ ประการต่อมาค่ะ ที่ลืมไม่ได้เลยก็คือผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจ นั่นคือหาเวลานะคะ ในการที่จะสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิบ้างก่อนนอน เพราะก็จะช่วยให้อย่างน้อยนะคะ ช่วงเวลาของคุณก่อนนอนเนี่ยได้มีความสุขแล้วก็หลับฝันดีได้ อาการเบื้องต้นถ้าเพิ่งเริ่มเป็นนะคะ คุณสามารถที่จะใช้ผลิตภัณฑ์นะคะที่เป็นสมุนไพรไทย เช่นขมิ้นชันนะคะ เพื่อที่จะมาลด ปริมาณของลมที่เกิดขึ้นในช่องท้องได้ แต่ถ้าหากว่าคุณเป็นกรดไหลย้อนมานานแล้ว ลำพังเพียงแค่ขมิ้นชันอย่างเดียว คงไม่มีแรงพอที่จะมาดูแลในส่วนของปัญหากรดไหลย้อนที่เป็นชนิดที่ว่าเรื้อรังมานานกันเป็นปีๆแล้วนะคะ คงจะต้องพึ่งประสะเจตพังคีแล้วล่ะค่ะ ประสะเจตพังคีคืออะไร ประสะเจตพังคีคือสมุนไพรไทยที่มีลักษณะที่เป็นตำรับยา นั่นหมายความว่ามีปริมาณของสารสำคัญจากสมุนไพรหลายๆตัว ซึ่งบรมครูนะคะ เอ่อ ได้มีการใช้กับคนไข้มาเป็นระยะเวลายาวนานแล้ว และก็ใช้กับคนไข้จริงๆ สำหรับคนที่มีปัญหากรดไหลย้อนค่ะ ประสะเจตพังคีจะช่วยให้คุณสามารถที่จะดูแลปัญหาในเรื่องของกรดไหลย้อน เพราะเขาจะไปดูแลต้นเหตุของการเกิดลมในช่องท้อง ในขณะเดียวกันถ้าคุณใช้ควบคู่กันกับตัวธรณีสันฑะฆาตด้วยนะคะ ก็จะยิ่งมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เพราะส่วนใหญ่คนที่มีปัญหากรดไหลย้อนเนี่ยค่ะ ก็จะมีปัญหาเรื่องของระบบขับถ่ายด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นการที่มีปัญหากรดไหลย้อนจะทานเพียงแค่ประสะเจตพังคีตัวเดียว คงเอาไม่อยู่นะคะ แนะนำว่าให้ดูแลสุขภาพอย่างเป็นระบบ เพราะบางครั้งค่ะการที่เราป่วยด้วยอาการโรคหนึ่งโรค ก็ไม่ได้แปลว่าเกี่ยวข้องเพียงแค่อวัยวะเดียวถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าหากคุณมีปัญหากรดไหลย้อนสิ่งที่ต้องดูแล ดิฉันแนะนำว่า ควรจะต้องดูแลด้วยตัวขับพิษออกจากร่างกายหรือขับลุตะกันนั่นเองนะคะ เป็นตัวธรณีสันฑะฆาตซึ่งเป็นยาเริ่มต้นนะคะ ในการที่จะใช้ในการดูแลสุขภาพ ถ้าหากท่านใดต้องการปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาเรื่องของกรดไหลย้อน แล้วก็อยากที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ด้วยการใช้อาหารและโภชนะบำบัด รวมถึงโภชนะเภสัชร่วมด้วย โทรศัพท์มาค่ะ ตามที่ได้มีอยู่หน้าจอขณะนี้นะคะ แอดไลน์แล้วก็โทรคุยกันก่อนที่จะไปซื้อ และถ้าหากคลิปในวันนี้ถูกใจใช่เลย อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆนะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามค่ะ เพื่อที่ว่าดิฉันจะได้มาพบคุณผู้ชมได้อีก เมื่อออกคลิปใหม่ๆ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ คุณจะมีสุขภาพดี ข้อคิดสำหรับวันนี้ค่ะ ถ้าหากคุณมีปัญหาสุขภาพ วันนี้ คุณต้องไม่มีข้อแม้ให้กับตัวเอง รีบดูแลตั้งแต่วันนี้ เพื่อพรุ่งนี้คุณจะมีสุขภาพที่ดี แล้วพบกันนะคะ ในวันที่คุณมีสุขภาพดีมากขึ้นทุกวันค่ะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะ